พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ลงทุนนะครับ แต่เป็นการสร้างตลาด อี ดี เอ็ม ตลาดนี้ขึ้นมา เพราะเราเล็งเห็นว่าความมีศักยภาพของ อี ดี เอ็ม เองนะฮะกับกลุ่มเป้าหมายในประเทศไทย และการที่จะสามารถดึงลูกค้าต่างชาติเข้ามาได้อีกด้วย มันโปรเจกต์นี้เนี่ยเลยเป็นโปรเจกต์ที่ต้องบอกว่าได้ทั้งได้ทั้งเรื่องของการลงทุนได้ทั้งเรื่องของชื่อเสียงของประเทศไทยด้วยครับ เรามีเตรียมคุยกันไว้ครับสำหรับโครงการในปีหน้าทั้ง สี่ โครงการนะครับ แต่ว่าขอให้โครงการนี้เรียบร้อยแล้วเราลองดูว่าเราจะประสานงานกันเนี่ยเรามี value ที่เราแบ่งปันกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ตามนั้นเนี่ยก็คิดว่าปีหน้าคงได้เห็นอีกหลายงานครับ
ก็เป็นการรวมตัวศิลปินระดับโลกสามวันจาก นะฮะ แล้วก็ อย่างที่แจ้งไปก็มีศิลปิน Armin van Buuren ดี เจ Hardwell ดี เจ Snake เหลือประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับก็จะโซเอาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับของจำนวนที่มาช่วงนี้ เป็นทางแฟนคลับแล้วก็มา มามาเที่ยวงาน eight oh eight Festival แล้วก็มามามาเที่ยว กรุงเทพแล้วก็จะลงโรงแรมเป็นมาตรการตาม
ขอไปถ่ายรูปฝั่งนี้นิดนึงนะ
ก็จะเป็น เอ่อ festival experience ที่เราไม่ได้มีมานานนะฮะก็สามปีขึ้นไปก็เราก็กลับมา เป็น activity ที่น่าน่าน่าสนใจ เอ่อจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง production แล้วก็เอฟเฟกที่เราจะเพิ่มเพิ่มเติม ก็คือตัวแบรนด์ eight oh eight Festival แล้วก็ศิลปินที่เรานำมา
ของพื้นที่เนี่ยทางทีมรัฐรัฐเองเนี่ย ก็ระวังเรื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราใช้พื้นที่แค่ครึ่งเดียว นะของของที่เราสามารถจะใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่ออะไรครับเพื่อให้เกิด space ขึ้นในกรณีทุกกรณีนะครับ ข้อที่สองก็คือว่าเราจะมี security guard เนี่ยเดินทั้งงานคอยระวังอยู่ตรงไหนที่จะมีจุดที่เริ่มแน่นเนี่ยเขาจะเริ่มเข้าไปเคลียร์พื้นที่นะครับ ว่าต้องกระจายออกต้องกระจายออกดังนั้นเนี่ยป้องกันในทุกอย่างครับ เพราะว่า เอ็ก โอ เอ็ก เนี่ยมันเป็นระยะเวลาคอนเสิร์ตที่เกือบประมาณ ห้าหก ชั่วโมงนะครับ ตัวคอนเสิร์ตมันเองเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยครับมันก็จะช่วยสร้างสร้างเสริม อารมณ์ความรู้สึกของคนอีกรุ่นหนึ่งนะครับนะเราท่องเที่ยวก็ได้กลุ่มรุ่นกลุ่มหนึ่งนะครับ เรามีแอปต่างๆมาก็ได้อีกกลุ่มหนึ่งนะฮะแต่กลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่เขา enjoy กับ อี ดี เอ็ม แบบนี้นะฮะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาเนี่ยก็ spending แน่นอนครับในเรื่องของการใช้เงินทั้งใช้เงินกับเราเอง และใช้เงินขนาดกับเรายังใช้เงินอย่างนี้ ท่านคิดว่าเขาจะใช้เงินอยู่โรงแรมแบบไหนนะครับ
ถ้าเกิดพูดถึงตัวเลขนะฮะที่คุยกันที่ตกลงไว้ก็น่าจะ target ไว้ ถ้าเกิดพูดเรื่องมากก็รู้จักเอง
อย่าเกรงใจ เยอะครับ ดังมากครับ เอ โอ เอ นี่ต้องบอกว่าเป็น regional แล้วนะ ไม่ใช่เป็น national นะครับ เป็น regional แล้วว่าเป็น festival music ที่คนอยากมานะเพราะนั้นทุกปีเนี่ยในการคาดหวังเนี่ย คุณอาศิษย์ก็จะเตรียมตัวหนักมากนะครับ บางเรื่องก็พูดได้ บางเรื่องก็ต้องเก็บไว้นะฮะแต่หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราเห็นครับว่าความตั้งใจและวิธีการในการบริหารจัดการเนี่ยรับรองครับมัน เวทีนี้เนี่ยเป็นเวทีที่คุณอาศิษย์เขาสร้างศิลปินใหม่ ๆ หลายคนนะครับ ศิลปินของโลกที่มาเกิดในนี้ก็หลายคนนะ ใครบ้างนะ
โอ้ก็ไม่ว่าจะเป็น Hardwell Armin van Buuren ก็เขาเริ่มต้นทำงานกับศิลปินพวกนี้ตั้งแต่ สิบกว่าปีที่แล้วนะครับมาเริ่มจากเรา อยากให้ทุกคนมาสนุกกับร่วมสนุกกับเรานะฮะสามวันเก้า สิบ สิบเอ็ดธันวาคมที่ไปรษณีย์นะฮะ ได้มีโอกาสที่
เข้าไปลองดูครับว่าประสบการณ์ประสบการณ์ สามร้อยหกสิบ องศาที่ทีมงานเขาเตรียมไว้ให้กับทุกคนจะเป็นยังไงบ้าง นะรับรองได้ครับว่าสนุกเร้าใจถึงใจ นะแล้วก็มันมากครับ การร่วมทุนกันเลย คงเป็นเรื่องของอนาคต ซึ่งถ้าเรา work out กันได้ในเลเวลนี้ไปเรื่อยๆ และตลาดนี้เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้เนี่ยเราก็คงไปสู่จุดนั้นแหละแต่ในระหว่างนี้เนี่ยเราต้อง make sure หลาย ๆ เรื่องก่อน เราลงทุนกัน เก้าสิบ ล้านครับเข้ากันเลยครับ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วเราก็ช่วยกันในการ run ทั้งหมดขาดตรงไหนอะไรบ้างเขาเก่งเรื่องนี้เขาไม่เก่งเรื่องนี้เราก็จัดการเรื่องหลังบ้านให้ใน อี ดี เอ็ม เนี่ยหลังจากที่เราทำ research ขึ้นมาแล้วเนี่ยปรากฏว่า potential ของคนที่จะฟัง อี ดี เอ็ม ตอนนี้เนี่ยที่มีรายชื่อแน่ ๆ อยู่ประมาณเกือบ สี่หมื่น ที่ไม่มีรายชื่ออีกเกือบประมาณ หกเจ็ดหมื่นคนเพราะนั้นหลักแสนครับแต่เป็นหลักแสนที่อยู่ใน urbanize อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลซะเป็นส่วนใหญ่ด้วย ดังนั้นอย่างที่ผมเรียนว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่ม millennium ที่เราสามารถที่จะจับจองแล้วก็เติบโตได้ และเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อด้วยนะครับ เพราะว่า อี ดี เอ็ม ของประเทศไทยเนี่ยต้องบอกว่าราคาดีที่สุด น่าจะบอกว่าในโลกเลยนะ สี่พัน กว่าบาทเนี่ยคุณดูได้ทั้ง สาม วันเลย คุณเข้าได้ทั้ง สาม วัน ถ้าไปที่อื่นเนี่ยร้อยเหรียญนี่ไม่มีทางได้ ดังนั้นกำลังซื้อก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยมันทำให้กลุ่มเนี่ยน่าสนใจมาก และอย่าลืมว่า T-Rex เองถ้าเป็น T-Rex สมัยก่อน เราก็จะมีแต่กลุ่มผู้สูงอายุ เพราะนั้นนี่ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งในการที่เราจะเข้าหากลุ่มที่มัน younger ขึ้นมาได้ จริงๆโตมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์อย่างที่คุณอาสิทธิ์บอกอีกจะโตมากกว่านั้นอีก เพราะว่าดูจากดีเจดูจาก line up ที่มันเติบโตขึ้นมาเนี่ยเมื่อก่อนนี้เราฟังเราฟังจนเราชินมันตืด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 แต่วันนี้มันไม่ใช่แค่ตืดตืดแล้วอะเริ่มมีการพัฒนาลายออกมาว่ามันมีกี่ track มีอะไรบ้างยังไงบ้าง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่ได้แน่นอนอยู่แล้วที่เหลือก็อยู่ตรงที่ว่าเราจะมีสปอนเซอร์เข้ามาไหมอะไรไหมผู้ใหญ่หลายคนที่ back up เราอยู่ก็กำลังช่วยกันอยู่เรื่องพวกนี้ครับนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เขาคาดหวังจากเราเขาทำงานเก่งแต่เขาอาจจะไม่ได้มี connection เยอะเท่ากับฝั่งของ TVDE เพราะว่า TVDE ก็จะมีวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งนอกจากทำ Entertainment แล้วเนี่ยยังมีอีเวนต์ด้วย จากที่คุยกันมาเนี่ยเราไม่ได้รีบทั้งคู่ เราไม่ได้มีปัญหาเรื่อง Finance กันทั้งคู่การร่วมทุนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า สิบสอง เดือนน่าจะเป็นอัตราที่จะเห็นได้ชัดว่าเราเนี่ยสามารถที่จะทำงานกันได้sync กันได้จริงๆ อยากทำยาวๆ ไม่อยากทำสั้นๆ เพราะนั้นต้อง make sure ว่าให้เรียบร้อย เอโรเอปีหน้าก็น่าจะรู้แล้วล่ะ เอโรเอนี่จัดทุกๆธันวาครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีคนมาทำ festival แบบนี้เพิ่มขึ้นใน EDM ไม่ใหญ่เท่า แต่ว่าจะมี segment ที่ย่อยลงไป แต่ว่าถามว่ามีกำไรไหมต้องไปดูตรงนั้นครับ เพราะว่าเทคนิคในการทำกับระบบการบริหารก็ดี หรือว่าแม้กระทั่งค่าตัวของดีเจก็ดีตรงนี้ครับเป็นความสามารถของณัฐรัตน์ล้วนๆเลย ที่สามารถทำให้การบริหารจัดการเรื่องพวกนี้เนี่ยทำแล้วมีกำไรมาตลอด ที่สำคัญคือ EDM มันจะโตขึ้น เนื่องจากว่าการจัด EDM ที่เหมาะสมที่สุดคือ indoor เวลาจัด outdoor เนี่ยมันจะเป็นปัญหาเรื่องเสียงรบกวนชาวบ้านหรือถ้ามันไกลเกินไปมันก็จะเดินทางยากก็จะเป็นปัญหาอย่างเงี้ย quarter ที่แล้วเนี่ยก็ดีขึ้นตามแผนเราเพิ่งส่ง quarter ที่แล้วไป ผลการขาดทุนเรายังขาดทุนอยู่นะครับขาดทุนลดลงครึ่งหนึ่งของ คิว สอง เราเพิ่งเพิ่มทุนได้ตอนเดือนเมษาเดือนพฤษภาที่ผ่านมา เพิ่งจะเริ่ม reorganize ทุกอย่างตั้งแต่เดือน ห้า หก เจ็ด แปดเนี่ยเราก็ทำได้ค่อนข้างโอเคแล้วแม้ยังไม่ได้ดีเท่าที่เราอยากได้เพราะสถานการณ์มันยังไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่ แต่ก็ได้ดีพอสมควร พอมา คิว สาม เนี่ยเริ่มตั้งตัวได้หน่อยละ คิว สี่ นี่ก็จะโอเคขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นไปตามที่เราวางแผนไว้ สาม Q เราน่าจะเคลียร์ต่างๆ ได้ ปีหน้าก็น่าจะเริ่มเห็นตัวเลขที่ดีขึ้นได้อย่างชัดเจน ลดลงเยอะเพราะว่าหลาย ๆ ตัวเนี่ยที่เราเริ่ม restructure เนี่ยหลาย ๆ ตัวที่เราเริ่มลงทุนเนี่ยเริ่มทำกำไรได้ละในขณะเดียวกันเนี่ยตัว direct เองเนี่ยก็เริ่มลดการขาดทุนลงมาได้ละ ส่วนการกระบวนการในการลงทุนเนี่ยเรายังลงทุนอยู่ครับ investing holding เนี่ยคือเราลงทุนแล้วเราช่วยเขาทำก็ประมาณสัก สามสี่ ดีลอะครับเพราะว่าเราไม่ได้เทรดธุรกิจนะครับเราไม่ได้คิดว่าเราจะซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปเราเราลงทุนเราเป็น holding เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในกระบวนการในการช่วยเขาทำเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาบางทีก็ติดที่เราบางทีแต่ส่วนใหญ่ก็จะติดที่เขาถ้าเขาไม่พร้อมอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องค่อยทำความเข้าใจอย่างหลาย ๆ คนที่เราเข้าไปทำงานด้วยเนี่ยก็ต้องค่อยๆจูนก่อนก่อนว่าเฮ้ยมันต้องเป็นต้องเป็นบัญชีเล่มใหญ่นะเพราะอะไรอยู่ๆเนี่ยลูกหนี้ไม่จ่ายเงินหนึ่งงวดเราต้องตั้งสำรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคือต่อให้ค้างกี่งวดก็ตั้งตั้งร้อยก็จะมีไม่งั้นเนี่ยเราก็จะไม่สามารถพาเขาเข้าสู่ listed ได้ในอนาคต งบลงทุนของปีนี้เนี่ยเราใช้ไปแล้ว แปดร้อยนะห้าร้อย จะเป็นธุรกิจใหม่ อีก สามร้อยเนี่ยก็จะเป็นธุรกิจเดิมที่เราใช้ในการ restructure ที่เราทำกันอยู่เนี่ยปีหน้านี้ก็คาดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า แปดร้อย แหล่งของเงินลงทุนก็จะมีทั้งออกบอลหรือว่าออกเป็น convertible bond ไปจนถึงเรื่องของการเพิ่มทุน เรายังมี อาร์ โอ ค้างอยู่อีกประมาณสัก ห้าร้อย กว่าล้านหุ้นแต่ถ้าเราไปดูงบมันติดลบมาอย่างนี้อย่างนี้เดือนนี้ Q นี้เราจะลดลงแล้วและ Q หน้าเราน่าจะ turn ได้ละล้างการทุนสะสมเราคงใช้เรื่องของ financial engineering ครับเพราะว่าเรามีส่วนล้ำมูลค่าหุ้น เพราะฉะนั้นถ้าเรา turn around ได้เนี่ยก็เคลียร์ทีเดียวหมด จริงๆแล้วก็ไม่เยอะอย่างที่เราคิดไว้นะเพราะมันก็จะมีเรื่องของ defer tax ที่พอเราทำเรื่องของ restructure transaction ข้างในเนี่ยมันก็ทำให้หลายอย่างเนี่ยเริ่มดีขึ้น บางตัวทำ transaction ไปแล้วได้กำไรด้วยได้กำไรจากตัวเลขนะครับมันนั้นมันก็จะช่วยกลบตัวเลขต่างๆ เหล่านี้ออกมาก็ค่อนข้างดีครับต้องบอกว่ายิ่งดีและดีใจมากเลยที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์คือถ้าเราไม่ได้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เราเราจะไม่ได้อย่างที่เราได้วันนี้ และเราจะทำไม่ได้อย่างที่เราทำวันนี้ เพราะนั้นเชียร์ครับบอกทุกคนว่า เข้าตลาดกันเถอะ ทั้ง สาม กลุ่มนี้เนี่ยตัว อาร์ โอ ไอ จริง ๆ ที่มัน ไอ อาร์ อาร์ สิบสอง ใช่ไหม อาร์ โอ ไอ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่ามันได้แค่ไหนยังไงบ้าง กลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มเรื่อง education ทางผู้ถือหุ้นรายใหม่เนี่ยทั้งทั้งสองสามกลุ่มเนี่ยก็หมายมั่นปั้นมือว่ามันควรจะต้องมีเป็น edutech บางอย่างที่มันจะได้มา กลุ่มที่สองเนี่ยจะเป็นกลุ่มเรื่องของ finance แล้วก็กลุ่มที่ สาม เป็นเรื่องของ health ครับ ทั้ง สาม กลุ่มนี้เนี่ยที่เราตั้งเป้าในปีหน้ามันจะมีเทคโนโลยีเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะ เพราะว่า TVD เราไม่ใช่ ที วี Direct แล้วเรากลายเป็นเทคโนโลยี value driven ดังนั้นเวลาที่เราลงทุนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราต้อง make sure ว่าเทคโนโลยีในกลุ่มของเราเองเนี่ยสามารถไปช่วยเขาได้ การเชื่อมโยงจะมีกลุ่มหนึ่งที่เราแอบตั้งใจไว้เล็ก ๆ เช่นกลุ่มอาหาร เรามี Food Ordery ที่ทำเรื่อง Food Platform เรามีสตาร์ทอัพอีก สองสาม ตัวที่เกี่ยวกับอาหาร ล่าสุดเราก็เพิ่งลงทุนกับต่อคุณต่อเพนกวินไป นั่นก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้านของร้านอาหารนะเรามีแพลตฟอร์มร้านอาหาร เรามีอินฟลูเอนเซอร์ร้านอาหาร เรามีระบบ เอ ไอ ของร้านอาหาร เรามีอีคอมเมิร์ซของร้านของการขายของร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นตัวพวกนี้ครับก็จะเป็น segment หนึ่งที่เป็น food industry ที่เราคิดว่าเราจะแตะเข้าไปบางส่วน เพราะว่าบางอย่างมันเป็น perpetual มันก็จะมองรับรู้รายได้อีกแบบหนึ่ง อย่างเราไปเราไปลงทุนใน fiber optic อย่างเงี้ยวิธีรับรู้เนี่ยก็ต้องโอ้คุยกันเยอะ auditor บอกว่างั้นเอาแบบนี้แบบนี้ถูกต้องอ่ะแบบนี้ถูกต้องก็เอาลงแบบนี้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมว่าในการลงทุนความสนุกของมันก็คือมาตรฐานบัญชีใหม่ๆ มันออกมาทำให้เราคิดเยอะลงตัวแล้วครับวันนี้ผู้ถือหุ้นมาก็ สอง กลุ่มละพี่ชัยมากลุ่มหนึ่งแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็หน่อแก้วก็มาอีกกลุ่มหนึ่งเท่าที่ฟังดูเหมือนจะเป็นการเพิ่มจากภายในกันมากกว่า เช่นเป็น อาร์ โอ หรือไม่ก็ไปกู้มาอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเพิ่มทุนด้วยเงินทุนอย่างเดียวคงไม่ไหวครับนักลงทุนก็คงไม่ happy เท่าไหร่เพราะเราก็ต้องบริหารทั้งสองส่วนส่วนที่เป็นการลงทุนส่วนที่เป็นการตอบแทนด้วยเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเราจะใช้การลงทุนเนี่ยมันก็ต้องมี dividend ที่มากเพียงพอในการที่จะชดเชยในการที่จะทำเป็น holding และลงทุนในธุรกิจต่างๆ บางอย่างได้เร็ว บางอย่างได้ช้า โชคดีครับที่นักลงทุนกลุ่มผู้ถือหุ้นเราปัจจุบันเนี้ยไม่รีบ ถ้ารีบเนี่ยผมอาจจะต้องทำงานอีกแบบ ผมอาจจะต้องเสี่ยงมากกว่านี้ แต่พอไม่รีบมากเนี่ยมันทำให้เรามีเวลาในการที่จะทบทวนในการที่จะแก้ปัญหาในการที่จะช่วยให้เขาอะสามารถที่จะทำอะไรได้ดีขึ้น
Audio Jungle. Audio Jungle.